ดวงคนเกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 27 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายน 2568 เนาะ ได้ไพ่6ไม้ใบแรกนะคะ ก็เหมือนเป็นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เหมือนมีความสำเร็จดีนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆของคุณเนี่ยมันมีเรื่องเศร้าเสียใจนะคะ 5ถ้วยเนาะ เป็นความเศร้าเสียใจที่แบบเป็นเรื่องราวในอดีตที่คุณไม่สามารถที่จะลืมไปได้อะค่ะ แต่คุณก็พยายามมองไปข้างหน้าแล้วก็ไปต่อกับชีวิตของตัวเองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไปรักไปชอบใครที่ เหมือนตอนนี้ความรักของคุณนะคะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ มีคนคุย เยอะนะคะ เรื่องด้วยคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ราชาถ้วยเนาะ ก็อาจจะมีคนคุยคนนู้นคนนี้เยอะแยะเข้ามานะคะ แต่ใจจริงลึกๆของคุณอ่ะมันมีความเจ็บปวดเสียใจอยู่ในนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนแบบมีเสน่ห์คนคุยเยอะคุยกับคนนู้นคนนี้ แต่ว่าในใจคุณอ่ะมีเรื่องราวเจ็บปวดเสียใจอยู่นะคะ 10 ดาบ ชีวิตของคุณเองเนี่ยพยายามเอาชนะกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบทะเลาะจบพังอะไรกับใครไป คุณเองเนี่ยพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ เหมือนมันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ที่จะต้องเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการตัดสินใจของคุณด้วยนะคะ จะมีการวนเวียนกลับมาของใครสักคนหนึ่งที่เคยสร้างความเจ็บปวดเสียใจให้กับคุณนะคะ เป็น3ดาบเลยนะคะ มีการวนเวียนกลับมา แล้วก็เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คนเข้าหาเยอะเนาะ 9ถ้วยนะคะ อันนี้9ไม้ อัศวินเหรียญ หมอคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหากันมาโดยตลอดนะคะ แต่ก็ยังเหมือนคงไปได้อยู่ ถึงแม้จะมี อารมณ์เหมือนแบบหยุดนิ่งไป แล้วก็ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย แต่ก็ ยังมี passion แล้วก็ยังมีความต้องการอยู่นะคะ 5เหรียญเนี่ยมันจะมีความห่างๆกันไปด้วยนะคะ ปิดกั้นกันบล็อกกันไปก็ได้ หรือว่าถูกจองจำในความรู้สึกแย่ๆนะคะ อยู่ห่างไกลกัน หรือว่ามีเรื่องระยะทางนะคะแต่ก็พยายามอดทนนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมอคิดว่าเดี๋ยวจะได้ลุยในความสัมพันธ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนเกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 27 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ราชินีถ้วยมันก็ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่กันแน่นอนนะคะ แต่อาจจะมีกำแพงอะนะ เพราะใครสักคนหนึ่งอาจจะแบบมีเสน่ห์ค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะปิดกั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย 9ไม้คืออะไรหมอดูสิ อาจจะเป็นความมีอีโก้หรือการที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องยอมนะคะ อาจจะทำให้เป็นปัญหาอะไรเงี้ย แต่ว่าจะได้มีการเริ่มต้นใหม่กันแน่ คนเกิดวันเสาร์ก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ